สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่BOON NEWS ประจำวันอังคารที่ 12 ธันวาคม พุทธศักราช 2566 กับดิฉันประมวลชนะจรัสโชติพัฒน์ค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมBOON NEWS ได้ทาง Facebook BOON News YouTube ช่องข่าวบุญ News และยังสามารถรับชมและทบทวนได้ใน zoom072.com พร้อมทางออกอากาศทางสถานี GBN ด้วยค่ะ และในวันนี้ก่อนที่จะไปรับชมข่าวที่น่าสนใจ เราไปติดตามรับฟังธรรมะและโอวาทอันทรงคุณค่ากันก่อนค่ะ ทบทวนโอวาทหลวงพ่อธรรมชัยโยบทที่ว่า เสียงสวดมนต์ที่กระจายออกไปจากใจใสๆที่เกิดจากความเลื่อมใสในพระรัตนตรัยนั้น จะเชื่อมเป็นพลังใจซึ่งกันและกัน จะเป็นกระแสคลื่นแห่งความบริสุทธิ์ที่ขยายไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ที่จะช่วยขจัดสิ่งที่เป็นมลทินที่อยู่ในบรรยากาศ ทุกข์โศก โรคภัย สิ่งไม่ดีต่างๆ ให้ละลายหายสูญไป วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีได้จัดพิธีบรรพชาสามเณรโครงการอุปสมบทบูชาธรรม มหาปูชนียาจารย์ ประจำปีพุทธศักราช 2566 ค่ะ เมื่อวันที่ 9 ธันวาคมที่ผ่านมานาคธรรมทายาทในโครงการอุปสมบทบูชาธรรม มหาปูชนียาจารย์ ประจำปีพุทธศักราช 2566 ได้เข้าร่วมพิธีเวียนประทักษิณรอบพระมหาธรรมกายเจดีย์พระมหาเจดีย์พระพุทธเจ้า 1 ล้านพระองค์ พร้อมด้วยคณะเจ้าภาพผู้ปกครองและสาธุชน ซึ่งบรรยากาศภายในพิธีกรรมเป็นไปด้วยความเรียบร้อย ศักดิ์สิทธิ์ ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีวันทาเจดีย์ด้วยการก้มลงกราบพระมหาธรรมกายเจดีย์ด้วยความศรัทธาอย่างสงบเสงี่ยมสง่างามโดยพร้อมเพรียงกัน จากนั้นนาคธรรมทายาทได้เคลื่อนขบวนเข้าสู่ห้องแก้วสารพัดนึกหนึ่ง สภาธรรมกายสากล เพื่อประกอบพิธีขอขมาและมอบผ้าไตร โดยได้เปล่งวาจากล่าวคำขอขมาผู้ปกครองจากใจอันบริสุทธิ์ ซึ่งพิธีกรรมนี้เกี่ยวเนื่องด้วยการดำเนินชีวิตในสังสารวัฏ ซึ่งต่างเคยผิดพลาดล่วงเกินกันมา ทั้งที่ระลึกได้หรือระลึกไม่ได้ก็ตาม ทั้งในภพชาตินี้หรือหลายภพหลายชาติที่ผ่านมา เพราะทุกท่านล้วนมีกิเลสที่คอยบังคับให้สร้างกรรม และมีวิบากกรรมตามมา แต่เมื่อมาถึงวันนี้นาคธรรมทายาทก็ได้มีความตั้งใจขอขมาลาโทษ ต่อผู้ปกครอง คณะญาติและทุกๆท่าน เพื่อตัดกระแสวิบากกรรมดังกล่าว และเพื่อความบริสุทธิ์บริบูรณ์ก่อนที่จะก้าวเข้าสู่เพศสมณะ จากนั้นคณะผู้ปกครองก็ได้มอบผ้าไตรแด่นาคธรรมทายาท ต่อมาเป็นพิธีขอบรรพชา โดยได้รับความเมตตาจากพระครูสังฆรักษ์รังสฤษดิ์ อิทธิจินตโก เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย เป็นพระอุปัชฌาย์ โดยตัวแทนนาคธรรมทายาทได้ถวายพานกรวยสักการะแด่พระอุปัชฌาย์ก่อนที่จะกล่าวคำขอบรรพชา ซึ่งพิธีกรรมในครั้งนี้ดำเนินไปอย่างศักดิ์สิทธิ์และเป็นระเบียบงดงาม เนื่องจากนาคธรรมทายาทได้เตรียมความพร้อมมาเป็นอย่างดี ในโอกาสนี้พระอุปัชฌาย์ก็ได้กล่าวให้โอวาทอันทรงคุณค่า เพื่อเป็นแนวทางในการประพฤติปฏิบัติตนในเพศสมณะ ก่อนที่พระอุปัชฌาย์จะได้เมตตาคล้องอังสะให้แก่นาคธรรมทายาท เพื่อเปลี่ยนผ้าห่มครองเป็นผ้ากาสาวพัสคือผ้าเหลือง ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นพระภิกษุและสามเณรในพระพุทธศาสนา พูดถึงพร้อมด้วยสรณคม
ธรรมทายาททุกท่านที่มาบวชในครั้งนี้
และศีลอันงดงาม จากนั้นเป็นพิธีขอสรณคมและศีลพร้อมทั้งพิธีขอนิสัย
ล้วนมีหัวใจที่ยิ่งใหญ่ สละชีวิตฆราวาส
และในการนี้พระอุปัชฌาย์ก็ได้เมตตากล่าวให้โอวาทแก่สามเณร
เข้ามาบวชในร่มเงาพระพุทธศาสนา
โดยมีใจความโดยย่อว่า บัดนี้ทุกรูปได้บรรพชาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ขอให้ประพฤติปฏิบัติตัว ทั้งกายวาจาใจให้สงบ สมควรแก่การเป็นผู้มีศีล ต้องกระทำกายวาจาใจให้เป็นที่เคารพ น่าเลื่อมใสแก่ญาติโยมทั้งหลาย และผู้พบเห็นทั้งปวง ก่อนที่คณะผู้ปกครองจะได้มอบบาตรแด่สามเณรธรรมทายาทเพื่อเป็นเครื่องอัฐบริขารให้ดำรงตนในชีวิตสมณะ โดยหลังจากนี้สามเณรธรรมทายาททุกรูปก็จะได้เข้าพิธีอุปสมบท และเมื่ออุปสมบทเป็นพระภิกษุแล้ว ก็จะได้รับการฝึกอบรมตนเอง เพื่อเป็นพระแท้ ศึกษาเรียนรู้พระธรรมคำสอน และประพฤติปฏิบัติทั้งทาน ศีลภาวนา ให้สมบูรณ์ เป็นพระภิกษุผู้เป็นอายุพระพุทธศาสนา และยังได้ฝึกฝนตนเองเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนที่จะเข้าร่วมโครงการธรรมยาตรา เส้นทางพระผู้ปราบมาร ซึ่งจะจัดในช่วงต้นปีพุทธศักราช 2567 ค่ะ
ปลื้มมากเลยนะคะ ประทับใจมากๆเลยค่ะ เพราะการที่ผู้ชายหนึ่งคนนะคะ จะได้มาบวชในพระพุทธศาสนา เป็นเรื่องยากยิ่งนักค่ะ เขาต้องถ้ามีภารกิจหน้าที่การงานก็ต้องสละมา ถ้ามีหน้าที่ที่จะต้องดูแลครอบครัวก็ต้องสละมา ก็เลยมีความปลื้มเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ ที่ครั้งหนึ่งในชีวิตของผู้ชายคนหนึ่งนะคะ แล้วเราเป็นคนหนึ่งที่มีส่วนร่วมนะคะ ปลาบปลื้มใจเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ ในโครงการบวชบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์นะคะ เป็นอีกโครงการหนึ่งนะคะที่ทำให้ชายแมนๆนะคะ ได้มาฝึกอบรมนะคะ ทั้งกายวาจาใจนะคะทำให้เรามีสติสมาธินะคะนำไปถึงการที่เรามีปัญญาในการใช้ดำเนินชีวิตประจำวันนะคะ ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะคะ อยากให้ ผู้ชายแมนๆทุกท่านนะคะ รวมถึงพวกเราทุกคนนะคะ ที่สามารถมีโอกาสได้ร่วมกิจกรรมนี้ค่ะ มามีส่วนร่วมด้วยกัน
ก็มีความตั้งใจนะคะที่จะมางานบวชนะคะ ก็ตื่นตั้งแต่เช้าก็มาร่วมงานตั้งแต่ตอนตี 5:30นะคะ แล้วก็ได้มีโอกาสเนี่ยถือบาตรนะคะ เดินเวียนประทักษิณแล้วก็ปลื้มได้เวียนประทักษิณพร้อมกับหมู่คณะ แล้วก็มีนาคเดินขบวนนำหน้าค่ะ แล้วก็ที่ปลื้มที่สุดเลยอะค่ะ ก็คือตอนที่มอบผ้าไตรถวายบาตรอะค่ะ ซึ่งจะมีอยู่ตอนหนึ่งที่พระอุปัชฌาย์ท่านเนี่ยได้พูดถึงอานิสงส์ของการที่ถวายบาตรว่าการที่เราถวายบาตรเนี่ยจะทำให้เราไม่อดไปทุกภพทุกชาติ แล้วก็ตอนที่ถวายบาตรกับสามเณรจริงๆเนี่ยให้เรานึกว่าเราได้ถวายบาตรเนี่ยไม่ใช่แค่พระแค่รูปเดียว แต่ให้เรานึกว่าเราได้ถวายบาตรกับพระทุกรูปที่มาร่วมบวชในวันนี้อะค่ะ นึกตอนนั้นก็รู้สึกปลื้มๆแบบมีความสุขมากๆอะค่ะ
ที่ประทับใจช่วงแรกเลยก็คือมาเวียนประทักษิณรอบพระมหาธรรมกายเจดีย์อะค่ะ คือเราก็ไม่เคยแบบ เจอคนจำนวนเยอะแล้วก็หมู่นาคอะค่ะใส่ชุดขาวแล้วก็เหมือนเป็นกองทัพธรรมสีขาวสะอาดอะค่ะแล้วเราก็ได้เดินตามทางทอดยาวสีขาวที่ดีงามค่ะแล้วก็เวียนประทักษิณเจดีย์หนึ่งรอบรู้สึกประทับใจ คือจะเป็นภาพที่เก็บไว้ในใจเลยเพราะว่า ในยามที่เราแบบใกล้ใกล้จะไปจากโลกเนี้ยเราก็ต้องพยายาม memory ภาพที่แบบฝังใจเราใช่ไหมคะ อันนี้ก็เป็นความประทับใจมากแล้วก็ ตอนนี้จริงๆเราก็ยังไม่กลับแล้วก็รอพระบวชใหม่ทำพิธีเสร็จแล้วก็รอที่จะร่วมทำบุญกับพระที่เพิ่งออกจากโบสถ์แล้วก็มีศีลบริสุทธิ์เพื่อที่จะ เป็นบุญใหญ่ติดตัวเราไปอะค่ะซึ่งพวกเราอะเป็นผู้หญิงอะก็ไม่ได้บวชแต่ว่าก็มาสนับสนุนกันตรงนี้ คือเราก็รู้สึกประทับใจแล้วก็คือเรากลับบ้านไปอะก็คือ บุญเยอะอะ
ส่วนทางด้านศูนย์อบรมเยาวชนบางประหันจังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้จัดโครงการอุปสมบทบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ประจำปีพุทธศักราช 2566 ค่ะ จากเมื่อวันที่ 9 ธันวาคมที่ผ่านมา ณ ศูนย์อบรมเยาวชนบางประหัน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ได้จัดพิธีตัดปอยผมให้แก่นาคธรรมทายาทในโครงการอุปสมบทบูชาธรรม มหาปูชนียาจารย์ ประจำปีพุทธศักราช 2566 โดยผู้ปกครองและหมู่ญาติได้ร่วมกันตัดปอยผมแก่นาคธรรมทายาท ท่ามกลางความปลื้มปิติของผู้ปกครองที่ได้ส่งเสริมและสนับสนุนให้บุตรหลานและคนในครอบครัวได้บรรพชาและอุปสมบท เพื่อที่จะได้เรียนรู้หลักธรรมอันทรงคุณค่าของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อผู้ปกครองได้ตัดปอยผมบุตรหลานและคนในครอบครัวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คณะสงฆ์ก็ได้ให้การปลงผมแก่นาคธรรมทายาท พร้อมกันนี้ได้ให้โอวาทอันเป็นแนวทางให้นาคธรรมทายาทมีกำลังใจและมีศรัทธาที่จะเป็นอายุของพระพุทธศาสนา ภาคบ่ายนาคธรรมทายาทพร้อมด้วยคณะเจ้าภาพ ผู้ปกครองและสาธุชน ก็ได้ร่วมพิธีเวียนประทักษิณรอบพระอุโบสถ วัดดอกไม้ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีขอขมาผู้ปกครอง รวมทั้งพิธีมอบผ้าไตร ซึ่งนาคธรรมทายาทได้กล่าวคำขอขมา และรับผ้าไตรจากผู้ปกครองด้วยความปิติ จากนั้นได้เข้าพิธีบรรพชาเป็นสามเณร โดยได้รับความเมตตาจากพระครูวิชาญวีรกิจ เจ้าคณะตำบลเสาธง เจ้าอาวาสวัดนาคเป็นพระอุปัชฌาย์ โดยนาคธรรมทายาทได้เปลี่ยนผ้ากาสาวพัสห่มกายเหลืองทองอร่ามสีของผู้รู้ภายในวัฏสงสาร เป็นประดุจธงชัยแห่งพระอรหันต์ ในการนี้ผู้ปกครองได้มอบบาตรแก่สามเณร ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีอุปสมบทเป็นพระภิกษุในพระพุทธศาสนา บรรยากาศเป็นไปด้วยความศักดิ์สิทธิ์ โดยหลังจากนี้พระธรรมทายาททุกรูปก็จะได้รับการฝึกฝนอบรมตนเอง และเรียนรู้คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าค่ะ ชมรมพุทธศาสตร์สากลได้ร่วมกับองค์กรภาคีภาครัฐและเอกชนจังหวัดชัยภูมิ จัดกิจกรรมรวมพลังเด็กดีวีสตาร์คนดีศรีชัยภูมิ จังหวัดชัยภูมิ ประจำปีการศึกษา 2566 ค่ะ สำหรับกิจกรรมรวมพลังเด็กดีวีสตาร์คนดีศรีชัยภูมิ จังหวัดชัยภูมิ ประจำปีการศึกษา 2566 จัดขึ้นณวัดไพรีพินาศ อำเภอเมือง จังหวัดชัยภูมิ โดยมีคณะครูและนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมกว่า 400 คน จาก 26 โรงเรียนในจังหวัดชัยภูมิ ซึ่งนักเรียนเด็กดีวีสตาร์ที่ร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ได้ตอบคำถามชิงรางวัล พร้อมทั้งได้เข้าฐานกิจกรรม Activity Learning ก่อนที่คณะครูและนักเรียนจะได้ร่วมกันสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร และปฏิบัติธรรมเจริญสมาธิภาวนาร่วมกัน ต่อมาได้รับความเมตตาจากพระราชชัยสิทธิสุนทร เจ้าคณะจังหวัดชัยภูมิ เจ้าอาวาสวัดไพรีพินาศเป็นประธานสงฆ์ ส่วนพระระเนตร สมิทธิโก ประธานศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมจังหวัดชัยภูมิ ได้ถวายพานธูปเทียนแพและดอกไม้ สักการะแด่ท่านประธานสงฆ์ จากนั้นเป็นพิธีกล่าวคำแสดงตนเป็นพุทธมามกะ ก่อนที่พิธีกรจะได้นำนักเรียนเด็กดีวีสตาร์กล่าวคำปฏิญาณวีสตาร์และประกอบพิธีมอบเกียรติบัตรเชิดชูเกียรติแก่สถานศึกษาที่เข้าร่วมโครงการในครั้งนี้ นอกจากนี้ทุกคนยังได้รับฟังโอวาทจากท่านประธานสงฆ์ซึ่งท่านก็ปลื้มปิติและประทับใจกับการจัดกิจกรรมในครั้งนี้เป็นอย่างมาก เพราะเป็นกิจกรรมที่ดีและมีประโยชน์ที่เปิดโอกาสให้เด็กๆได้มาทำกิจกรรมดีๆร่วมกัน พร้อมทั้งอยากให้จัดกิจกรรมเช่นนี้ตลอดทุกปี นอกจากนี้ภายในงานยังได้มีการจับฉลากของรางวัลด้วย ซึ่งการจัดกิจกรรมรวมพลังในครั้งนี้ บรรยากาศเต็มไปด้วยความประทับใจ สนุกสนาน อาหารอร่อย ผู้ใหญ่ใจดี ให้การสนับสนุนทั้งของรางวัลและโรงทาน พร้อมทั้งอยากให้จัดกิจกรรมแบบนี้อีกในปีต่อๆไปค่ะ
สำหรับการเข้าร่วมกิจกรรมในวันนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมแล้วก็เป็นโครงการที่ดีทางพระพุทธศาสนาที่ได้ร่วมกับของโครงการ เด็กดีวีสตาร์ของกลุ่มจังหวัดชัยภูมิในวันนี้ ถือว่าเป็นเด็กที่เข้าร่วมเป็นเด็กต้นแบบของโรงเรียนเนินสง่าวิทยา ความรู้กิจกรรมที่ได้ในวันนี้จะนำไปเป็นแบบอย่างที่ดี เป็นต้นแบบที่ดีให้กับลูกๆนักเรียนของโรงเรียนเนินสง่าวิทยา สิ่งที่เห็นในวันนี้ก็คือเด็กๆลูกนักเรียนในจังหวัดชัยภูมิได้เข้าร่วมเพื่อกล่าวปฏิญาณตนเป็นพุทธมามกะ ร่วมแล้ว ประมาณ 500 กว่าคน ซึ่งถือว่าเป็นการรวมตัวของลูกนักเรียนที่มีจำนวนเยอะ แล้วก็ได้ถวายแล้วก็ได้กล่าวเป็นพุทธมามกะ แล้วก็ได้นำหลักธรรมคำสั่งสอน ทางพระพุทธศาสนาไปใช้นะครับ ให้เกิดประโยชน์ในชีวิตประจำวัน แล้วก็นำไปประพฤติปฏิบัติในสังคมภายในโรงเรียนต่อไปนะครับ
วันนี้ก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากนะคะที่ได้พาลูกๆนักเรียนของตัวเองนะคะมาร่วมกิจกรรมโครงการที่ดีแล้วก็มีประโยชน์นะคะเพื่อเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันตัวเองนะคะในการสร้าง ทั้งร่างกายจิตใจแล้วก็สมาธิให้ตัวเองนะคะเพื่อเป็นคนดีของสังคม แล้วก็พัฒนาประเทศชาติต่อไปค่ะ ในตอนที่ลูกๆนักเรียนนะคะได้กล่าวคำปฏิญาณตนนะคะเพื่อเป็นพุทธมามกะนะคะดิฉันรู้สึก ดีใจแล้วก็รู้สึกว่าพวกเราเป็นหนึ่งเดียวกันนะคะในการที่จะร่วมกันสร้างความดี เป็นคนดีของสังคม แล้วก็ สืบทอดนะคะสืบสานในพุทธศาสนานะคะต่อไปให้คงอยู่กับพวกเรานานๆยิ่งๆขึ้นไปค่ะ
ผู้แทนวัดพระธรรมกายร่วมอำนวยพรปีใหม่แก่สื่อมวลชน พร้อมทั้งได้พูดคุยถึงแนวทางการจัดกิจกรรมส่งเสริมพระพุทธศาสนาของวัดพระธรรมกายในปีต่อๆไปด้วยค่ะ พระมหานพพร ปุญญชโย ปริญญาธรรม 9 ประโยค ดร.รองผู้อำนวยการสำนักสื่อสารองค์กร พร้อมเจ้าหน้าที่ฝ่ายประชาสัมพันธ์ วัดพระธรรมกาย ได้เดินทางไปอำนวยพรปีใหม่สื่อมวลชน และขอบคุณผู้บริหารสำนักข่าวต่างๆ ที่ได้เอื้อเฟื้อพื้นที่สื่อนำเสนอกิจกรรมส่งเสริมพระพุทธศาสนา ทั้งในและต่างประเทศของวัดพระธรรมกาย มูลนิธิธรรมกาย และภาคีเครือข่ายต่างๆ มาอย่างต่อเนื่อง โดยได้เข้าพบคุณธนชาติศรีแก้ว ผู้ช่วยผู้อำนวยการสำนักข่าว Workpoint คุณโชคชัยชัยชนะ ผู้อำนวยการฝ่ายอำนวยการและสารสนเทศ คุณอนุชาเจริญโพ บรรณาธิการข่าวบางกอกโพสต์ พันตรีดร.ธนพงษ์จันทอง ผู้บริหารสื่อออนไลน์เส้นทางนักขาย ซึ่งในครั้งนี้ได้มอบรูปเหมือนพระมงคลเทพมุนี ขนาด 5 นิ้ว เป็นธรรมบรรณาการ และเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพเนเจอร์กิฟต์ พร้อมทั้งอำนวยพรปีใหม่และเชิญชวนร่วมทำข่าวของวัดพระธรรมกาย นอกจากนี้ยังได้พูดคุยถึงแนวทางการจัดกิจกรรมส่งเสริมพระพุทธศาสนาของวัดพระธรรมกายในปีต่อไป ซึ่งจะได้ปรับให้สอดคล้องกับบริบทของสังคมในปัจจุบันอีกด้วยค่ะ ในช่วงนี้เราไปติดตามข่าวสารงานบุญที่ต่างประเทศกันบ้างค่ะ โดยวัดพระธรรมกายไอจิประเทศญี่ปุ่นได้จัดงานบุญบูชาข้าวพระและพิธีติดป้ายจารึกชื่อผู้ร่วมบุญสุขพิมานสรานรมณวัดพระธรรมกายไอจิค่ะ สำหรับพิธีกรรมงานบุญทุกท่านได้ร่วมกันกล่าวคำอาราธนาศีลห้าและประกอบพิธีอัญเชิญทิพยมาลาบุปผาสวรรค์เข้าสู่ศูนย์กลางพิธีแล้วถวายแด่พระชวพลภัททชโวท่านประธานสงฆ์ก่อนที่กัลยาณมิตรปราวีนาโพเงินและกัลยาณมิตรชนิชาคำศรีจะได้เป็นประธานนำกล่าวถวายทิพยมาลาบุปผาสวรรค์ ส่วนพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานโดยประธานนำกล่าวคือกัลยาณมิตรเสงี่ยมยงยุทธพร้อมกันนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้นำสาธุชนปฏิบัติธรรมก่อนที่ทุกท่านจะได้ร่วมพิธีตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งและถวายภัตตาหารแด่คณะสงฆ์ ภาคสายคณะสงฆ์และสาธุชนทุกท่านได้ร่วมกันปฏิบัติธรรมและประกอบพิธีบูชาข้าวพระ พร้อมกับศูนย์กลางพิธีณวัดพระธรรมกายผ่านสัญญาณถ่ายทอดสดจากสถานี GBN ภาคบ่ายภายหลังจากได้ร่วมกันปฏิบัติธรรมแล้ว ท่านประธานสงฆ์ได้กล่าวให้โอวาทและเชิญชวนลูกพระธรรมวัดพระธรรมกายไอจิมาร่วมงานบุญเนื่องในวันคล้ายวันเกิดหลวงพ่อทัตตชีโวและแจ้งข่าวงานต่างๆที่ทางวัดจะได้จัดในโอกาสต่อไป ก่อนที่คณะเจ้าภาพจะได้ร่วมบุญถวายสลากภัตและร่วมบุญสุขพิมานสรานรมวัดพระธรรมกายไอจิ จากนั้นเป็นพิธีติดป้ายจารึกชื่อผู้ร่วมบุญสุขพิมานสรานรมวัดพระธรรมกายไอจิในโอกาสนี้คณะสงฆ์และสาธุชนทุกท่านยังได้ร่วมกันรับชมประมวลภาพทบทวนบุญงานกฐินวัดพระธรรมกายไอจิและประมวลภาพสหวาระวันคล้ายวันเกิดเจ้าภาพเดือนธันวาคมซึ่งบรรยากาศเป็นไปอย่างอบอุ่นและทุกท่านต่างก็มีความสุขที่ได้มาสั่งสมบุญสร้างกุศลให้กับตนเองและหมู่ญาติในครั้งนี้ค่ะ ส่วนที่วัดพระธรรมกายปรามบิชประเทศสหรัฐอเมริกาก็ได้จัดงานบุญวันอาทิตย์และพิธีปล่อยสัตว์ปล่อยปลาให้ชีวิตสัตว์เป็นทานค่ะ ภายในงานพระมหาธีรพลจิตตวโรท่านประธานสงฆ์ได้นำสาธุชนสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยและปฏิบัติธรรมกลั่นใจให้ผ่องใส ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีอาราธนาศีลห้าและพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยกัลยาณมิตรสมบูรณ์นักหนุนกัลยาณมิตรภูลศรีด่านวนิชและกัลยาณมิตรสุริรัตน์วงจันทร์เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ส่วนพิธีกล่าวคำถวายกองบุญปล่อยสัตว์ปล่อยปลาโดยมีกัลยาณมิตรมาลีแดงและกัลยาณมิตรอิสรพงษ์สามหมอเป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ทางด้านกัลยาณมิตรอัครพัฒน์ทรานส์เป็นประธานนำกล่าวคำอธิษฐานจิต พร้อมกันนี้ผู้แทนคณะประธานบุญพิธีและสาธุชนผู้มีบุญก็ได้ถวายปัจจัยกองบุญต่างๆเพื่อสนับสนุนงานพระพุทธศาสนาแด่คณะสงฆ์ และในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้กล่าวสัมโมทนียกถาและให้พรเป็นภาษาบาลีทั้งยังได้นำอธิษฐานจิตปล่อยสัตว์ปล่อยปลาก่อนที่ทุกท่านจะได้ร่วมกันตักบาตรข้าวสารแด่คณะสงฆ์โดยบรรยากาศเต็มไปด้วยความสุขความอบอุ่นและเบิกบานในบุญกันทุกคนค่ะ เช่นเดียวกับที่วัดพระธรรมกายบอสตันประเทศสหรัฐอเมริกาก็ได้จัดงานบุญวันอาทิตย์และพิธีถวายยารักษาโรคค่ะ ภายในงานคณะสงฆ์นำสาธุชนผู้มีบุญทุกท่านสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยและปฏิบัติธรรมร่วมกันก่อนที่จะได้ประกอบพิธีกล่าวคำอาราธนาศีลห้าและพิธีกล่าวคำถวายกองบุญต่างๆดังนี้พิธีกล่าวคำถวายกองบุญภัตตาหารนำกล่าวโดยกัลยาณมิตรกิ่งแก้วมหาอุประและกัลยาณมิตรปราณีศรีสุวรรณ พิธีถวายยารักษาโรคนำกล่าวโดยกัลยาณมิตรนฤมลรือชา มอสซิงเกอร์ จากนั้นคณะสงฆ์ก็ได้เจริญพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคล บทถวายพรพระ ส่วนสาธุชนก็ได้น้อมถวายไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ก่อนที่จะได้ร่วมพิธีตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง เพื่อร่วมกันสืบสานประเพณีอันดีงามของชาวพุทธ และถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์ ช่วงบ่ายท่านประธานสงฆ์นำบูชาพระรัตนตรัย พร้อมทั้งนำสวดสรรเสริญพระธรรมกาย และปฏิบัติธรรม ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีกล่าวคำถวายกองบุญ กล้องถ่ายรูป นำกล่าวโดยกัลยาณมิตรสมศักดิ์ และกัลยาณมิตรธนพรสังวร พร้อมกันนี้คณะเจ้าภาพก็ได้ร่วมกันถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ ในการนี้ทุกท่านยังได้รับฟังพระธรรมเทศนาจากพระมหาวุฒิพงศ์โชติชโย เพื่อเป็นแนวทางในการประพฤติปฏิบัติตนในทางที่ถูกต้องค่ะ วัดพระธรรมกายลอนดอนประเทศอังกฤษได้ให้การต้อนรับคณะลูกเสือเมโรรุ่นที่ 1 เพื่อเรียนรู้เกี่ยวกับพระพุทธศาสนาและการฝึกสมาธิค่ะ คณะลูกเสือเมโรรุ่นที่ 1 ได้เดินทางมายังวัดพระธรรมกายลอนดอน เพื่อเรียนรู้เกี่ยวกับพุทธศาสนาและการฝึกสมาธิ โดยเมื่อคณะลูกเสือเดินทางมาถึง เจ้าหน้าที่ก็ได้นำชมบริเวณภายในวัด ทั้งยังได้แนะนำประวัติความเป็นมาและขนบธรรมเนียมประเพณีของวัดพระธรรมกาย พร้อมกับทำความรู้จักกับอัฐบริขาร จากนั้นได้เรียนรู้เกี่ยวกับแนวคิดพื้นฐานทางพระพุทธศาสนา ได้แก่ทาน ศีล และภาวนา ก่อนที่จะได้ร่วมกันฝึกสมาธิ ตามการนำนั่งสมาธิของพระอาจารย์ นอกจากนี้คณะลูกเสือยังได้ร่วมพิธีตักบาตรแด่คณะสงฆ์เพื่อเรียนรู้เกี่ยวกับการทำทานในทางปฏิบัติ ซึ่งทุกคนต่างมีความกระตือรือร้นที่จะเรียนรู้และปฏิบัติตามทุกกิจกรรมด้วยความตั้งใจค่ะ คุณผู้ชมคะ วันนี้BOON NEWS มี Top 10 ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล รวมทั้งยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรจากทั่วประเทศ เราไปรับชมกันเลยค่ะว่ามีจังหวัดไหนบ้างที่ติด Top 10 ค่ะ สำหรับ Top 10 ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานคร และปริมณฑล อันดับที่ 1 นครหลวง 10 อันดับที่ 2 นครหลวง 1 อันดับที่ 3 นครหลวง 6 อันดับที่ 4 นครหลวง 17 อันดับที่ 5 นครหลวง 9 อันดับที่ 6 นครหลวง 12 อันดับที่ 7 นครหลวง 16 อันดับที่ 8 นครหลวง 11 อันดับที่ 9 นครหลวง 7 อันดับที่ 10 นครหลวง ส่วนท็อป 10 ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรจากทั่วประเทศ อันดับที่ 1 จังหวัดอุบลราชธานี อันดับที่ 2 จังหวัดสกลนคร อันดับที่ 3 จังหวัดอำนาจเจริญ อันดับที่ 4 จังหวัดชลบุรี อันดับที่ 5 จังหวัดร้อยเอ็ด อันดับที่ 6 จังหวัดสระบุรี อันดับที่ 7 จังหวัดตราด อันดับที่ 8 จังหวัดสิงห์บุรี อันดับที่ 9 จังหวัดลำปาง อันดับที่ 10 จังหวัดอุดรธานี และในช่วงนี้BOON NEWS มีข่าวประชาสัมพันธ์มาแจ้งให้ทุกท่านได้ทราบกันค่ะ ขอเชิญชวนผู้มีบุญทั่วโลกร่วมสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ด้วยยอดสวด 6,000 ล้านจบ เนื่องในวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ในวันอาทิตย์ที่ 31 ธันวาคม พุทธศักราช 2566 สวดแล้วส่งยอดได้ที่ www.forbrightonworld.com ค่ะ ขอเชิญร่วมพิธีถวายอุปกรณ์ทำความสะอาด ณ บ้านแก้วเรือนทองคุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจารย์ขนนกยูง สภาธรรมกายสากล วัดพระธรรมกาย ในวันเสาร์ที่ 16 ธันวาคม พุทธศักราช 2566 พิธีกรรมจะเริ่มตั้งแต่เวลา 9:30 น.สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 02 831 1000 ขอเชิญร่วมพิธีเปิดห้องนิทรรศการเพื่อสันติภาพโลก ในวาระอายุวัฒนมงคล 83 ปี หลวงพ่อทัตตชีโว ในวันพฤหัสบดีที่ 21 ธันวาคม พุทธศักราช 2566 พิธีกรรมจะเริ่มตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกา ณ ชั้น 2 อาคาร 100 ปีคุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจารย์ขนนกยูงค่ะ และทั้งหมดนี้คือข่าวสารงานบุญที่ทางเราได้รวบรวมมาให้คุณผู้ชมได้รับชม และร่วมอนุโมทนาบุญกันค่ะ ปิดท้ายข่าวบุญกันในวันนี้กันที่พุทธสุภาษิตบทที่ว่า ทานาปรังนัตถิปฏิทา การเผื่อแผ่แบ่งปันคือที่พึ่งของคนทุกข์ยากค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันประมวลชนะจรัสโชติภาต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ